ก็ต้องเรียนว่าเราอ่ะเป็นธุรกิจให้บริการนะครับอย่างแท้จริงเพียงแต่ ว่า
อืม
ถ้าจะว่าไปเราเป็นแพลตฟอร์มเป็นตัวกลางในการให้บริการแก้ปัญหาคนที่อยากจะขายบ้านและคนที่อยากจะซื้อบ้านนะครับเราไม่ได้ซื้อบ้านตัดเข้ามาทั้งหลัง
อืม
เพราะนั้นธุรกิจเรายืนยันว่าจริงๆแล้วเราเป็นผู้ให้บริการในวงการอสังหาแต่เราไม่ได้เป็นธุรกิจอสังหา เพราะนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันนะฮะอีกประเด็นนึงเนี่ยครับบ้านแต่ละหลังที่เราเข้าไปให้บริการเนี่ยนะครับตั้งแต่วันเซ็นสัญญาเนี่ยจนวันโอนแล้วเฉลี่ยเนี่ยเราทำได้อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เดือน นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจอสังหาเนี่ยรอบการลงทุนเนี่ยต่อโปรเจกต์เนี่ย สามถึงห้า ปี นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันอีก แต่ละหลังเนี่ยเราลงทุนเพียงแค่แบบล้านกว่าบาทนะครับเราไม่ได้ลงทุนเป็นร้อยพันล้านเราไม่ได้พัฒนาจากที่ดินเปล่าอะไรอย่างนั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าเราเนี่ยคือธุรกิจบริการที่ได้มาเทรดในกลุ่มอสังหา นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องต้องเรียนว่าเราเพราะนั้นท่านนักลงทุนท่านกำลังซื้อธุรกิจบริการใน พี อี อสังหา พูดกันอย่างนี้ดีกว่าครับอ่านะนี่ก็ประเด็นที่หนึ่งส่วนประเด็นที่สองเนี่ยสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะขายบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยถ้าถ้าถ้าบ้านของท่านอยู่ในในในระดับราคา
อืม
ห้าถึงสิบ ล้านเนี่ยครับเป็นบ้าน เก่าบ้านใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยครับเรามีทีม ที่จะเข้าไป investigate ไปดูว่าอันนี้ match ไม่ match ใช่ไม่ใช่ส่วนที่เราต้องการต้องบอกว่าเลนส์ของความต้องการของบ้านของลูกค้าเราก็ค่อนข้างหลากหลายครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อืม ๆ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยก็เป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับมี
ค่ะ
สโมสรมีความปลอดภัยนะครับก็เราเน้นในหมู่บ้านแต่ว่านอกหมู่บ้านที่เป็นเอ่อที่ที่ที่ไม่ใช่หมู่หมู่หมู่บ้านจัดสรรเรารับไหมก็บอกว่ารับครับแต่ว่าก็ต้อง
อืม อืม
เป็นเคส by เคสครับ